ตัวโคลาโบเนี่ยน่าจะมาเป็นเพิ่มโอกาสรอบที่สามรอบที่สี่แล้วแหละคือรอบนี้เนี่ยเขาเพิ่มโอกาสคู่เก่งกันเยอะมากๆจริงๆ สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto วันนี้ผมขอแนะนำเป็นแอป UgPhone แอปพลิเคชันที่จะมาช่วยทุกคนฟาร์มเกมได้สะดวกขึ้นง่ายขึ้นแอป UgPhone เป็นแอปพลิเคชันในระบบคลาวด์มือถือเครื่องเดียวก็สามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันถึงแม้ว่าจะปิดอินเทอร์เน็ตไปแล้วปิดหน้าจอโทรศัพท์ไปแล้วตัวเกมก็ยังสามารถฟาร์มให้เราอยู่ได้ สำหรับใครที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้หรือว่ากลัวแบตเสื่อมแอป UgPhone ตอบโจทย์มากๆราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละสิบบาทตัวแพ็กเกจที่ผมจะแนะนำเป็นแพ็กเกจ เอ็ม วี ไอ พี ซึ่งแพ็กเกจนี้จะราคาแพงกว่าแพ็กเกจปกติหนึ่งเท่าแต่สเปคที่เขาให้มาสูงถึงสามเท่ากันเลยแพ็ค เอ็ม วี ไอ พี แพงกว่านิดหน่อยแต่ผมบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าแน่นอน ใครที่สนใจดาวน์โหลดก็สามารถดาวน์โหลดแอป UgPhone ผ่านลิงก์ใต้ description ใต้คลิปนี้ได้เลยก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจน้ำการค้า Top Up Center ได้เลยร้านค้าจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็เปิดมานานกว่าเจ็ดปีทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS สำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ก็สามารถไปเติมกันได้ที่ร้านเจน้ำการค้า Top Up Center ได้เลยลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description คลิปแล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers สำหรับคลิปนี้เรามาอยู่กับซีรีส์เริ่มต้นดองรูบี้ใหม่ตั้งแต่ศูนย์กันนั่นเองและผมบอกได้เลยว่าสัปดาห์นี้เนี่ยผมได้ทำการเก็บสะสมรูบี้มาแบบยาวนานมากๆก็คือประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์กันเลยที่ผมได้ทำการเก็บมาเนี่ยทำให้รูบี้ของผมตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณหกร้อยสามสิบรูบี้เดี๋ยวเราจะไปรับจาก พี วี พี อีกเรามาดูกันเลยว่าสุดสัปดาห์นี้ของเราเนี่ยจะจบกันที่ลีกไหนเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมไม่ได้ทำการแบบตี พี วี พี ผมก็เลยได้สัปดาห์ประมาณ สามสิบสี่สิบ รูบี้ผมก็เลยรวบรัดเป็นทีเดียวเลยทำเป็นคลิปเดียวเลยแล้วก็มารับรูบี้ในสัปดาห์นี้ด้วยว่าเผื่อคนดูดูแล้วมันอาจจะเบื่อผมก็เลยเก็บมาทีเดียวเลยสามอาทิตย์รวดเลยอ่ะรอบนี้เราได้มาอีกห้าสิบรูบี้ก็เลยทำให้รูบี้ของผมตอนนี้เนี่ยอยู่ที่หกร้อยแปดสิบรูบี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วและสัปดาห์นี้ของเราจะมาทำการเปิดกาชาด้วยเนื่องจากว่ารอบนี้เนี่ยเขาได้ทำการแจกตั๋วกาชาฟรีมานั่นเองซึ่งตั๋วกาชาที่เขาได้ทำการแจกมาเนี่ยมาจากกิจกรรม เอส เอ็น เอส Collabo ทางไทยนั่นเองซึ่งหลายๆคนถามกันเข้ามาเยอะมากๆว่าทำไม ไอ ดี ผมถึงไม่ได้ตั๋วกาชาคือ ไอ ดี ป้ายแดงของผมก็ไม่ได้เหมือนกันเนื่องจากว่าฐานข้อมูลไม่ใช่ฐานข้อมูลไทยนั่นเองก็เลยไม่ได้เนื่องจากกิจกรรม เอส เอ็น เอส Collabo เนี่ยเขาจัดกันใน อ่า ไอ ดี ไทยเท่านั้นก็เลยทำให้บาง ไอ ดี เนี่ยที่ฐานข้อมูลไม่ใช่ของไทยเนี่ยอ่าเลยทำให้แบบไม่ได้รับรางวัลนั่นเองหลายคนก็สงสัยว่าเราจะย้ายฐานข้อมูลยังไงอันนี้ก็ต้องรอแบบทางเกมพูดออกมาอีกทีละกันเพราะว่ารอบก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเคยให้ย้ายแล้วรอบนึงแต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะย้ายไม่ทันก็ได้ก็รอรอบหน้าละกันเดี๋ยวโควต้าใหม่มาเนี่ยเดี๋ยวก็น่าจะได้ย้ายกันไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยเขายังเปิดรับย้ายกันอยู่หรือเปล่าแต่ผมไม่ค่อยแน่ใจผมรอให้แบบรอบหน้าละกันถ้าเขาเปิดรับกันอีกรอบเนี่ยค่อยไปอ่าสมัครกันอีกรอบนึงละกันเพราะว่าขั้นตอนอ่ะมันค่อนข้างที่ลำบากเหมือนกันแหละสำหรับการย้ายฐานข้อมูลจากแบบอีกหนึ่งประเทศมาประเทศไทยเนี่ยคือมันค่อนข้างที่ยากเหมือนกันผมก็เลยไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดีนั่นเองอะก็คร่าวๆประมาณนี้กันเดี๋ยวเรามาทำการเปิดกาชากันดีกว่าเพื่อลุ้นตัวคู่เทพโคลาโบในรอบนี้นั่นเองซึ่งช่วงที่ผมเปิดเนี่ยตัวโคลาโบเนี่ยน่าจะมาเป็นเพิ่มโอกาสรอบที่สามรอบที่สี่แล้วแหละคือรอบนี้เนี่ยเขาเพิ่มโอกาสคู่เก่งกันเยอะมากๆจริงๆก็โอ้โหก็ยังเปิดไม่ได้เหมือนเดิมแหละขนาดเพิ่มโอกาสมาหลายรอบแล้วนะผมยังเปิดไม่ได้เลยสักตัว รอบนี้คือถามว่าหลายๆคนเนี่ยควรเปิดตามล่าดีไหมถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยผมเชียร์ให้เปิดเลยคือยังไงก็เก่งแน่นอนแต่ว่าถ้าคนที่แบบอ่าคือแบบเป็นคนที่เล่นมาระยะหนึ่งแล้วอ่ะตัวนี้ผมก็ไม่ค่อยแนะนำเนื่องจากว่าบน top ตำนานที่เขาใช้กันเนี่ยคือเขาปั้นสุดก็คือพรตันแถมไม่พอคือความสามารถเป็นโจมตีครั้งสุดท้ายด้วยผมก็เลยไม่ค่อยอยากเชียร์สักเท่าไหร่สำหรับคนที่แบบ เปิดได้ตัวสองตัวแล้วก็อยากจะปั้นแบบอ่ะเอาสุดเลยเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่ละกันอ่ะก็คร่าวๆผมว่าโคลาโบในรอบนี้เนี่ยมันเหมาะเป็นตัวเสริมมากกว่าและถามว่าถ้าพ้นเดือนเป็นแล้วเนี่ยมันยังจะติด meta อยู่ไหมผมคิดว่ามันน่าจะโดน nerf ในเรื่องของการปล่อยตัวแล้วก็ nerf ในเรื่องของ damage ที่มันอาจจะเบาลงนิดหน่อยก็ไม่รู้ว่าจะเบาขนาดไหนก็รอดูแบบพ้นเดือนไปละกันผมคิดว่าในรอบนี้เนี่ยยังไงถ้ามันเป็นตัวที่เก่งเนี่ยมันก็ยังติด meta แต่ถ้ามันเป็นตัวที่เก่งปานกลางเนี่ยลีกเริ่มต้นอย่างเราไม่ต้องสนใจครับยังไงก็ปั้น max เล่นได้ชิวๆอยู่แล้วแหละเราไม่ใช่ลีกระดับสูงที่แบบต้องปั้นแล้วก็เปลี่ยน meta ตลอดทุกเดือนนะอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับ ไอ ดี นี้ผมคิดว่าผมเนี่ยคือเป็นคนที่รอบคอบที่สุดแล้วนะคือผมเนี่ยบังเอิญไปกดรับ อี เอ็กซ์ พี ที่เขาแจกมาทำให้เลเวลของผมตอนนี้เนี่ยปาไปที่เลเวล ยู สาม เป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็แอบเซ็งเหมือนกันแหละที่ผมเผลอไปกดรับอ่ะโอ้โหผมรู้สึกเสียดายมากๆผมไม่น่าไปกดเลยคือผมเนี่ยสับเพ่าจริงๆคือผมเนี่ย เผลอไปกดแบบรับทั้งหมดไงก็เลยทำให้เลเวลของผมเนี่ยมันพุ่งมาที่เลเวล ยู สาม ที่จริงผมอยากจะเล่น ยู หนึ่ง นานๆแหละผมก็อยากจะถามคนดูเหมือนกันว่าคนดูอยากจะดูแบบเลเวลน้อยแบบนี้หรือว่าอยากจะให้ผมฟาร์มเลเวลไปถึงเลเวลตำนานก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าคนดูชอบแบบไหนมากกว่ากันก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้ด้านล่างคลิปนี้ละกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปทำการตี พี พี กันหน่อยละกันสำหรับ ไอ ดี นี้เนื่องจากว่าลีกมันจมมากๆคือตอนนี้อยู่ลีกทองแดงอ่ะผมเจอแต่แบบตัวกีกี้อ่ะแบบนี้คือผมจบเกมแทบจะไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำอ่ะแบบนี้มาเรามาดูกันที่เกมแรกกันหน่อยละกันว่าเราจะสู้ได้หรือเปล่าสำหรับเกมแรกเนี่ยผมว่าน่าจะ จี จี Easy แหละนี่ไง damage บาวล็อกของผมคือ กินขาดเลยเคกทีเดียวก็จบแล้วครับทีนี้อ่ะเรียบร้อยไปแล้วเกมหนึ่งอ่ะก็ใครที่อยากเห็น ไอ ดี นี้ของผมเนี่ยขึ้นเลเวลตำนานหรือว่าอยากเห็น ไอ ดี นี้ของผมเป็นยังไงเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้ละกันเพราะว่าคือตั้งแต่ที่มันอัพเลเวลป้ายม่วงมาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้นชินสักเท่าไหร่อ่ะปกติผมจะเล่นแบบป้ายม่วงชิวๆแต่ตอนนี้คือมันไม่ใช่เลเวลป้ายม่วงแล้วผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยแบบอินดี้กับ ไอ ดี นี้สักเท่าไหร่ผมก็เลยอยากถามคนดูเหมือนกันว่าถ้าผมเล่นเป็นเลเวลตำนานเลยเนี่ยมันจะเทพหรือเปล่าแล้วคนดูอยากจะเห็นหรือเปล่าผมก็อยากจะดูเหมือนกันแหละว่าคนดูอยากจะดูแบบคลิป ไอ ดี นี้เป็นเลเวลตำนานไหมก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้ด้านล่างคลิปนี้แล้วกันผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะมีสักกี่คนกันที่อยากเห็น ไอ ดี นี้เวลตำนานคือถ้า ไอ ดี นี้เวลตำนานเนี่ยคือหลักๆแล้ว ไอ ดี นี้ของผมเนี่ยยังไม่ได้เคลียร์ stage หลักเลยถ้าไปเทียบกับ ไอ ดี ป้ายแดงนะ ไอ ดี ป้ายแดงไม่ต้องไปถามถึงแหละสำหรับ ไอ ดี ป้ายแดงของผมเนี่ยมันมันเล่นมาตั้งแต่ยุคแรกๆแล้วแล้วก็มันเป็น ไอ ดี ที่ดองไว้เฉยๆก็เลยไม่ค่อยได้เล่นแต่ว่า ไอ ดี นี้เนี่ยเป็น ไอ ดี ที่เพิ่งมาเล่นใน patch ล่าสุดก็เลยทำให้การเคลียร์ด่านเนี่ยมันเป็นอุปสรรคมากๆและถ้าผมเนี่ย ตัดสินใจว่าผมอัพเลเวลเนี่ยผมจะได้ตั๋วกาชามาไม่น้อยกว่าห้าสิบใบและผมจะได้เลี้ยวหนาดแล้วก็ส่วนอื่นๆมาอีกเยอะเลยแถม ruby เนี่ยผมสามารถหาจากด่าน stage หลักได้เนี่ยไม่ต่ำกว่า สี่ห้าร้อย ruby กันเลยทีเดียวและที่สำคัญคือมันยังมีโหมดที่เป็นแบบด่านยากอีกก็เลยทำให้ผมเนี่ยหาของได้เยอะมากๆคือยังไม่รวมถึงหอคอยที่แบบผมยังไม่ได้ไม่ได้ดันแม้แต่ด่านเดียวเลยถ้าผมได้ไปดันเนี่ยผมว่าน่าจะได้ของรางวัลมามากกว่านี้อีกแล้วก็จะทำให้ ไอ ดี นี้เนี่ยเติบโตขึ้นแบบโหดมากๆย้ำอีกครั้งว่าโหดมากๆเลยผมสามารถทำแบบแสงมืดแบบสิบตัวได้เลยอะถ้าผมเล่นจนจบอะอ่ะก็ประมาณนี้ละกันเดี๋ยวผมจะไปอ่ะลุ้นกันที่อีกหนึ่ง ไอ ดี ละกันว่า ไอ ดี นั้นของผมเนี่ยจะจบกันที่ลีกอะไรเดี๋ยวก็มารับ ruby กันที่อีกหนึ่ง ไอ ดี ละกันเรามาดูกันเลยว่า ไอ ดี นี้ของผมเนี่ยสุดสัปดาห์ของผมจะจบกันที่ลีกอะไรซึ่ง ไอ ดี นี้ของผมเนี่ยเป็นฐานข้อมูลประเทศสิงคโปร์นั่นเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันไปเป็นฐานข้อมูลแบบนี้ตั้งแต่ตอนไหนคือผมเนี่ยไม่ได้รับรางวัลตั๋วกาชาสิบห้าใบกับเจ้าตัวของอ่าแจปเปอร์เพราะว่า ไอ ดี นี้ของผมเนี่ยมันเป็นฐานข้อมูลที่ไม่ใช่ของไทยเองก็เลยไม่ได้รับของรางวัลผมก็ไม่ได้ซีเรียสในตรงจุดนี้เลยคือบางจุดเนี่ยของ ไอ ดี แบบเซิร์ฟอื่นเนี่ยเขาอาจจะแจกเยอะแต่ว่าบางจุดคืออาจจะไม่แจกก็มีเหมือนกันซึ่งมันแจกไม่เท่ากันอยู่แล้วแหละสำหรับ ไอ ดี เซิร์ฟนอกกับเซิร์ฟไทยอ่ะสำหรับใครที่แบบไม่ได้รับของรางวัลก็ไม่ต้องเสียใจไปอย่างผมเนี่ยผมก็ไม่ได้เหมือนกันผมก็ไม่ได้เสียใจเพราะว่าตั๋วกาชาที่ผมได้มาเนี่ยมันเป็นตั๋วเกลือนั่นเองซึ่งผมเปิดได้แต่เรนเจอร์ตัวเกลือผมก็เลยไม่ค่อยคาดหวังสักเท่าไหร่นั่นเองอะเรามาดูกันเลยว่า ไอ ดี นี้จะได้รับกี่ ruby กันโอ้โห ruby เพียงน้อยนิดได้มาสี่สิบ ruby ตอนนี้ ruby ของผมก็อยู่ที่ห้าร้อยสามสิบสอง ruby เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดันลีก ไอ ดี นี้สักเล็กๆน้อยๆแล้วกันเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยมีเวลาได้ตีด้วย ไอ ดี พวกนี้มาเรามาดูกันเลยดีกว่าว่า ไอ ดี นี้ของผมเนี่ยจะจบเกมเร็วเหมือน ไอ ดี ที่เป็นเวลสามของผมหรือเปล่าอ่ะสำหรับ ไอ ดี ป้ายแดงของผมเนี่ยผมจะพยายามไม่กดอัพเลเวลละกันเพราะว่า ไอ ดี นี้ของผมเนี่ยผมแอบเสียดายมากๆเพราะว่า ผมเนี่ยเป็น คนที่ไม่ค่อยกักแบบเลเวลสักเท่าไหร่แหละแต่ว่าพอมาเล่น ไอ ดี ที่กักเลเวลแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันแบบมีความพยายามเล่นมากๆอ่ะแล้วผมแบบรู้สึกว่ามันมันภาคภูมิใจมากๆอ่ะที่ผมทำมาได้ขนาดนี้อ่ะและที่สำคัญไปมากกว่านั้นคือโอ้โห ไอ ดี นี้ของผมอ่ะไม่คิดไม่ฝันเลยว่าผมจะดัน stage หลักอ่ะไปถึงด่าน สี่ร้อยสี่สิบสี่ ได้โดยที่เลเวลอ่ะไม่เกินป้ายเหลืองคือตอนนั้นอ่ะผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำได้ยังไงคือตอนนั้นผมน่าจะเล่นแบบวันที่ไม่คูณสองอ่ะบวกกับผมไม่กดกระป๋อง อี พี ด้วยก็เลยทำให้ผมดันไปได้ขนาดนั้นอ่ะคือตอนนั้นผมพยายามมากๆและผมก็ไม่อยากให้ความพยายามของผมมันสูญเปล่านั่นเองเดี๋ยวผมพาไปให้ดูแล้วกันว่า stage หลัก ไอ ดี นี้เนี่ยถึงด่าน สี่ร้อยสี่สิบสี่ จริงๆนี่ก็อย่างที่เห็นเลยว่าถ้าไปเทียบกับ ไอ ดี ป้ายแบบป้าย ยู สาม ของผมอ่ะคือมันห่างชั้นกันเยอะมากๆและถามว่าถ้าเคลียร์ด่าน stage หลักเนี่ยมันมีผลอะไรบ้างหลักๆเลยนะคือค่าสมบัติของมันน่ะจะไม่เท่ากันนั่นเองอย่างเช่น ไอ ดี เวลสามผมเนี่ยคือถ้าผมแบบไม่ได้เล่นมันก็จะหายไปบางส่วนอย่างเช่นแบบไอเทมพวกจำเป็นที่เป็นลดแร่ขีปนาวุธเพิ่มพลังโจมตีความเร็วการเคลื่อนที่พวกนี้เนี่ยผมก็จะไม่ได้นั่นเองผมก็เลยลังเลอยู่ว่าผมจะแบบมาฟาร์มเลเวล ไอ ดี เวลสามผมดีหรือเปล่าให้ไปถึงเลเวลตำนานแบบนี้ผมก็เลยลังเลมากๆและที่สำคัญคือถ้าผมเล่น ไอ ดี นั้นอะแล้วผมแบบตั้งใจฟาร์มจริงๆอะด่านยากผมก็สามารถเล่นได้อีกคือมันสามารถหาทรัพยากรได้เยอะมากๆอะเยอะแบบเยอะสุดๆไปเลยอ่ะผมก็เลยลังเลอยู่ว่าจะฟาร์มดีไหมก็ฝากคนดูตัดสินใจช่วยผมหน่อยละกันว่าอยากเห็น ไอ ดี นั้นของผมเป็นเวลตำนานหรือเปล่าหรือว่าอยากเห็นเพียงแค่เลเวลสามก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้ละกันส่วน ไอ ดี นี้ของผมน่าจะเล่นเป็นป้ายแดงยาวๆแหละเพราะว่า ไอ ดี นี้ของผมเนี่ย ใช้ความอดทนสูงมากๆคือผมนะไม่อยากให้แบบ ไอ ดี ที่แบบ เลเวลแบบป้ายแดงแบบนี้อ่ะที่ดันด่านไปถึงด่าน สี่ร้อยสี่สิบสี่ แล้วอ่ะแถมยังไม่พอคือดันด่านยากไปได้ประมาณ ยี่สิบ ด่านอ่ะคือให้มันอัพเลเวลอ่ะผมรู้สึกว่ามันเปลืองของจริงๆอ่ะคือ ไอ ดี ที่แบบอุตส่าห์แบบ ทุ่มเวลามามากขนาดนี้อ่ะถ้ามันอัพเลเวลขึ้นไปคือผมเสียดายจริงๆแหละน้อยคนมากๆที่จะทำได้ ไอ ดี แบบนี้อ่ะคือหาแบบนับนิ้วได้เลยอ่ะสำหรับคนที่เล่นเกมนี้น่าจะรู้ๆกันอยู่ยิ่งช่วงหลังๆมานี้เขาเพิ่ม อี พี ด่าน stage หลักให้ได้มากกว่าเดิมด้วยโอ้โหบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่ทำได้ยากมากๆแต่ ไอ ดี นี้คือทำได้อ่ะครับโอ้โหคือดีใจสุดๆอะที่ผมทำได้แต่ก็อย่างที่ผมบอกว่า คือผมอ่ะก็ไม่อยากให้ ไอ ดี นี้มันอัพเลเวลแหละผมก็จะพยายามระมัดระวังตัวให้มากกว่าเดิมละกันคือไม่อยากให้มันซ้ำรอยกับ ไอ ดี ป้ายม่วงของผมอ่ะมาเรามาตีกันต่อเลยละกันมาดูกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไงซึ่งเรามาเจอกับทีมที่เป็นโคลาโบรอบนี้แทบจะยกเซตด้วยซ้ำอ่ะเรามาดูกันเลยว่าจะสู้ได้หรือเปล่าเกมนี้น่าจะ จี จี แหละเรียบร้อยไหมอ่ะเรียบร้อยเลยครับเกมนี้ตัวบินของผมยังไม่ทันถึงไหนเลยก็จบป้อมซะแล้วอ่ะเรียบร้อยมา ก็ประมาณนี้กันสำหรับคลิปดอง ruby สำหรับ ไอ ดี นี้ส่วนใครเนี่ยที่ดอง ruby ตามผมและดองได้เท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาขิงกันได้ด้านล่างคลิปนี้ละกันและที่สำคัญไปมากกว่านั้นน่ะใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ในระบบ iOS ก็อย่าลืมไปจัดแพ็กเกจกันได้ที่ร้านเจน้ำมันค้า Top Up Center ได้เลยร้านค้าจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายและก็เปิดมานานกว่า เจ็ด ปีทางร้านมีบริการรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS ด้วยสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจไหนเป็นกรณีพิเศษเนี่ยก็อย่าลืมทักแชทเข้าไปสอบถามก็ได้ที่ร้านเจน้ำมันค้า Top Up Center ได้เลยหรือใครที่เป็นผู้ใช้งานแอป UgPhone หรือแอป แอล ดี Cloud อยากจะได้แพ็กเกจรายวันหรือว่าแพ็กเกจรายเดือนในราคาสุดคุ้มเนี่ยก็อย่าลืมไปจัดแพ็กเกจกันได้ที่ร้านเจน้ำมันค้า Top Up Center ได้เลยลิงก์จริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description คลิปแล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ละกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ